หมอเห็นผลหมอพูดคำแรกว่า CD4 16 ดีนะที่ไม่ตาย ติดเชื้อ HIV นะคะ CD4 16 ตาพร่ามัวเราไปหาหมอ หมอเขาก็จับเราทำ CT สแกน ก็ไปเจอก้อนมะเร็งในสมอง พอออกจากห้องผ่าตัดเราขยับตัวไม่ได้ หมอบอกว่าจะอยู่ได้ไม่เกินอีก 2 เดือนนะ แม่ก็พยายามหาทุกสิ่งทุกอย่าง คือเขาจับเรานั่ง เรานั่งไม่ได้ เรานั่งเราจะเจ็บ เราจะปวดทุกครั้ง แม่เขาก็ไปเจอ เขาก็ให้เรากินประมาณเดือน 2 เดือนนะคะ นักกายภาพก็มาทำให้ที่บ้าน เราก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้น เหมือนกับว่าพอเรานั่งมันก็เริ่มเจ็บน้อยลง พอเราทำกายภาพมาได้ประมาณ 8 เดือนนะคะ เราเริ่มเดินได้ปกติ หมอคนที่เคยพูดกับเราว่ายังไงเรากลับมาเดินไม่ได้หรอก หมอตกใจบอก เฮ้ย เดินได้ยังไง ตัวหนูกับที่บ้านนะเชื่อ 100% ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ มีญาติพี่น้อง มีใครที่เป็นมะเร็ง เขามาถามหนูว่าหนูทำยังไงหนูถึงหาย หนูจะแนะนำทุกคน หนูกินตัวนี้ คือหนูสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ นั่นนะคะ คือสิ่งที่หนูภูมิใจ หมอบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่ขึ้น คือเราอยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้ทดลองค่ะ เพราะว่าเราอะก็เคยเป็นในจุดที่มันคือจุดศูนย์นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมาจนมามีชีวิตอยู่ได้ในปัจจุบันเหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า คือกำลังใจอะค่ะ ทุกๆคนรอบๆข้างเราอะเขาให้เรา แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าเราให้ความสุขกับตัวเอง มะเร็งอะมันกลัวอย่างเดียวคือมันกลัวความสุข เพราะฉะนั้นเราทำชีวิตทุกวันของเราให้มันมีความสุขอะค่ะ อยากให้ทุกๆคนสู้นะคะ อยากให้ดูเราเป็นตัวอย่าง แล้วเราจะผ่านไปได้ ขอบคุณนะคะ สู้ๆค่ะ